เออบางคนจะสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ เวลาที่เราพ่นยาไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเราเสพติดไหม เราต้องพ่นแบบทุกครั้งที่เราป่วยหรือเปล่านะคะ อันนี้ตอบเลยนะคะว่าไม่จริงนะคะ เพราะว่าการพ่นยาแบบนี้มันก็เป็นการรักษาอย่างหนึ่ง ก็คือเป็นการพ่นยาขยายหลอดลม ก็คือยาตัวนี้นะคะ เป็นหลอดๆแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปในกระเป๋า แล้วเด็กๆก็สูดดมเข้าไป ทำให้หลอดลมที่ตีบอยู่นะคะ มีอาการคลายตัวนะคะ แล้วก็หายใจได้โล่งมากขึ้น มันมีหลายสาเหตุค่ะ ถ้าเกิดน้องๆที่เป็นเพียงแต่ว่าหลอดลมอักเสบ ปอดอักเสบเป็นครั้งคราวไปนะคะ พ่นก็จะหายไป แต่จะมีน้องบางคนนะคะ บางกลุ่มที่เขามีภูมิแพ้ มีความไวของหลอดลม เด็กกลุ่มนี้หลอดลมเขาจะไวมากค่ะ เวลามีการอักเสบ หรือว่าเวลามีเนี่ยมี พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆเนี่ย มันก็จะไปกระตุ้นทำให้หลอดลมเขาตีบตีบได้นะคะ ดังนั้นเวลาเขาพ่นยาเหล่านี้เขาก็จะรู้สึกดีขึ้น อาการก็จะดีขึ้นเร็วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเด็กๆกลุ่มนี้ก็อาจจะต้องแบบถูกพ่นซ้ำๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเสพติดค่ะ แต่ก็เป็นการรักษาตามอาการ ถ้าเกิดไม่มีอาการเราก็ไม่จำเป็นต้องพ่นค่ะ